ลายพาดกลอน ตอนที่52บทประพันธ์ของสิงขอน ก่อนที่สาวญี่ปุ่นจะถึงคาดร่างร่างหนึ่งทะยานเข้ามาในมือถือสิ่งหนึ่งดูแล้วเป็นเชือกอย่างแน่นอนมีสีมอมอเท่านิ้วชี้ผู้ใหญ่ยาวแค่2 คืบเท่านั้น ปิงช่วยฉันด้วย มิโอกะหลุดปากหน้าแดงจัดด้วยเลือดที่ฉีดขึ้นใบหน้าเพราะถูกแรงรัดมหาศาลของเจ้าเหลือมยักษ์ร้ายตัวนั้นซึ่งอ้าปากแดงฉานแลบลิ้นพร้อมที่จะกลืนหญิงสาวถ้ากระดูกลั่นกรุบกรุบ ฉับพลันปิงใช้เชือกเส้นเล็กๆในมือรัดคอเจ้าเหลือมซึ่งก็ไม่ได้รัดแรงอะไรเพียงแต่กระตกนิดนึง ราวกับปาฏิหาริย์เจ้าเหลือมหิวจัดตัวนั้นรีบคลายวงรัดมิโอกะอย่างรวดเร็วคล้ายกับมันโดนยาสั่งอย่างนั้นแหละแล้วมันก็รีบเลื้อยปราดจะจากไป เปรี้ยงเปรี้ยง ชินกับช้อยสองพี่น้องลั่นไกใส่เจ้าเหลือมตัวนั้นระยะแค่นั้นไม่พลาดแน่นอนสำหรับมือระดับสองพี่น้องซึ่งโชคโชนมากับการใช้ปืน บึกบึก สองพี่น้องทุบหัวงูเหลือมเคราะห์ร้ายตัวนั้นได้ส้นปืนจนตายทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันกำลังจะกินเหยื่ออยู่แท้ๆมีคนมาทำให้มันต้องรีบเพ่นหนีดื้อดื้อง่ายๆปิงรีบเข้าประคองมิโอกะให้ลุกขึ้นซึ่งหล่อนหมดเรี่ยวแรงที่จะทรงกายอยู่ได้จึงเกาะกอดปิงไว้ คุณสินมารับคุณโอกะไปสิครับเขารีบบอกสินสมุทรกลับตาเหลือกอีกครั้งหลุดปากออกมา จะไหวเหรอโอกะโดนพิษงูหรือเปล่าล่ะ งูเหลือมไม่มีพิษหรอกครับคุณสิน ผู้เป็นน้องเขยรีบบอกพร้อมทั้งประคองร่างอ่อนปวกเปียกมาให้ผู้เป็นพี่เมียกลับไม่กล้าที่จะรับเพราะกลัวจะถูกพิษงูจึงกล้ากล้ากลัวกลัว ซาโกะรีบรับเพราะคงจะมีความรู้เรื่องงูอยู่บ้างว่าแบบไหนมีพิษแบบไหนไม่มีพิษ จากนั้นมิโอกะก็ถูกนำตัวไปนอนใต้ร่มไม้แผ่หลาซากุรีบนวดเฟ้นส่วนสีสมุทรนั้นอาการก็ยังหวาดระแวงอยู่เช่นเดิม ปิงเมื่อเห็นว่าสาวญี่ปุ่นปลอดภัยเขารีบผละจากไปเพื่อหาที่พักอันปลอดภัยสำหรับค่ำคืน เจ้านายผมลอกหนังย่างนะครับชินตะโกนบอกเฮ้ยกินได้แล้ววะนี่แหละสุดยอดของเนื้อละครับสมัยก่อนผมอยู่บ้านนอกอยากได้จะตายไป งั้นก็แล้วแต่พวกลือเหอะว่าขยะแขยงวะ2 ชั่วโมงผ่านไป ตะวันบ่ายคล้อยเต็มทีและหน้าหนาวค่ำเร็วด้วยอากาศเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว ปิงก่อไฟไว้หน้าหลืบหินซึ่งใช้เป็นที่พักของคืนนี้เนื่องจากหาถ้ำหรือโพรงหินพักไม่ได้จึงต้องพักหลืบหินซึ่งมีเนื้อที่เพียง2 ตารางวาเท่านั้น มิโอกะเดินเหินได้แล้วเพราะเป็นนักกีฬาเทนนิสร่างกายจึงแข็งแกร่งไม่อ่อนปวกเปียกเช่นหญิงทั่วๆไป สินสมุทรและซากุก็ยังคงปรึกษากันเบาๆโดยกางแผนที่ดูกันชนิดที่ไม่ต้องกลัวใครเห็นอีกต่อไปเพราะรู้ว่าปิงนั้นไม่ได้สนใจอะไรด้วย ชินกับช้อยสองพี่น้องเพลินอยู่กับการย่างเนื้องูเหลือมซึ่งส่งกลิ่นหอมราวกับย่างเนื้อทั่วๆไป ในที่สุดสินสมุทรกับซาโกะก็พับแผนที่เก็บและหันมากินอาหารเรชั่นแต่ซาโกะขยับเข้าล่อเนื้องูเหลือมย่างหน้าตาเฉย คุณทานเป็นเหรอซาโกะ ไม้แต่ลองดูก็อร่อยนี้คุณลองดูสิสิน บอกพร้อมกับยื่นส่งให้ชิ้นหนึ่งสินสมุทรรีบปัดมือโอ้ยไม่เอาล็อกจ้างคำละ10,000 เยนผมก็กินไม่ลง ซาโกะจึงยื่นส่งต่อให้สาวชาติเดียวกัน คุณกินมันซะเพราะมันจะกินคุณ มิโอกะรับมาชิ้นหนึ่งใส่ปากเคี้ยวหน้าตาเฉยเพราะญี่ปุ่นนั้นได้เชื่อว่ากินอะไรแปลกๆอยู่แล้วปลาดิบยังกินกันหน้าตาเฉยเลย ระหว่างที่ทุกคนกินอาหารเย็นอยู่นั้นปิงได้หายตัวไปอย่างเงียบๆโดยที่ไม่มีใครทันสังเกตว่าเขาไปไหน กระทั่งพลบค่ำปิงกลับมาอีกครั้งปรากฏว่าทุกคนเข้าไปอยู่ในหลืบหินกันหมดแล้วเนื่องจากอากาศหนาวเย็นตะวันลับเหลี่ยมดอยไปแล้ว เฮ้ยลือไปไหนมาวะปิงอ้วกกับทุกคนคอยแทบแย่ ไปหาน้ำผึ้งสดมาเติมพลังให้คุณโอกะครับเพราะเธอเสียพลังงานไปเยอะคุณโอกะน้ำผึ้งสดอยู่ในกระบอกนี่ดื่มเถอะครับ บอกพร้อมทั้งยื่นกระบอกไม้ไผ่ให้อีกกระบอกหนึ่งยื่นส่งให้ผู้เป็นพี่เมียแล้วก็เอ่ยเบาๆของคุณสิงห์ครับเฮ้ยขอบใจว่ะอ้วกำลังต้องการอยู่ทีเดียวว่าเดินทางเหงื่อออกเยอะใช้พลังงานมากได้น้ำผึ้งสดๆค่อยยังชั่ว สินสมุทรบอกพร้อมทั้งเปิดฝาซึ่งเป็นใบตองกล้วยสดปิดแน่นอยู่ออกแล้วดื่มอักอักยื่นส่งต่อให้ซาโกะซึ่งก็รับไปดื่มหน้าตาเฉยนับเป็นญี่ปุ่นที่กินไม่เลือกใครเอาอะไรยื่นส่งให้กินได้ทั้งนั้น เพิ่งจะล่อเนื้องูเหลือมย่างไปหมาดๆไม่ได้กว่าครึ่งกิโลกรัมเพราะรูปร่างล่ำสันมักกินเนื้อมาก มีโอกาสดื่มน้ำผึ้งเช่นกันแต่ดื่มไม่มากหล่อนรีบปิดฝาตองกล้วยสดไว้ดังเดิมแล้ววางพิงหลืบหินเล็กๆข้างตัวไม่เอ่ยสิ่งใดสายตาเท่านั้นที่มองไปทางเขาคนนั้นซึ่งยากที่ใครจะแปลออก คุณสิงห์กับทุกคนคอยผมทำไมหรือครับเขาถามทั้งๆที่รู้ก็เรื่องงูเหลือมนะสิปิงนั่งลงหลังพิงผนังหิน มีอะไรถามผมมาครับผมจะอธิบายให้ฟังหรือใช้คาถาอาคมหรือไงวะงูมันถึงได้รีบคลายบ่วงที่รัดโอกะง่ายดายแบบนั้น เปล่าหรอกครับผมไม่มีคาถาอาคมอะไรทั้งนั้นและไม่คิดจะมีด้วยแต่ผมมีสิ่งนี้ครับ เขาเตรียมเชือกเส้นนั้นไว้แล้วเพราะรู้ว่าผู้เป็นพี่เมียจะต้องถามไถ่ไล่เลียงอย่างแน่นอน สินสมุทรคว้ามาทันทีเฮ้ยนี่มันเชือกทำด้วยผ้ายันใช่หรือเปล่าวะ เปล่าครับมันเป็นเชือกกล้วยธรรมดานี่แหละ ฮะเชือกกล้วยครับเชือกที่ทำด้วยกาบใบกล้วยแห้ง ชินฟ้าไปพิจารณาดูพลางถามเสียงรัวแต่แกเสกเป่าคาถาลงในเชือกกล้วยแห้งใช่ไหมวะปิง บอกแล้วไงผมไม่มีคาถาอาคมอะไรทั้งนั้นและก็ไม่คิดจะมีด้วยแล้วแกทำยังไงงูตัวเท่าน่องเท่าขาถึงเลื้อยหนีเราก็โดนมนตรา เป็นคำถามที่ทุกคนแม้แต่ญี่ปุ่นทั้งสองก็ยังเงี่ยหูฟัง ปิงถอนใจนิดนึงก่อนที่จะเอ่ยในโลกนี้มันจะมีสิ่งที่แพ้ชนะกันโดยเด็ดขาดหลายอย่างครับเช่นน้ำขุ่นข้นถ้าเจอสารส้มแกว่งก็จะใสหรือท้องผูกขนาดไหนถ้าลอดสลอดเข้าไปกลายเป็นท้องร่วงจัดทันที งูเหลือมนี่ก็เหมือนกันครับมันรัดได้แม้กระทั่งสัตว์ตัวใหญ่ๆอย่างเก้งขวางหรือว่าหมูป่าที่มีแรงมากๆจนสัตว์เหล่านั้นกระดูกลั่นกรุบแต่พอมาเจอเชือกกล้วยรัด หน่อยเดียวแค่นั้นมันเพ่นไม่คิดชีวิตผมถึงได้พกเชือกกล้วยติดตัวเวลาเข้าป่าไงครับเป็นไปได้ยังไง สินสมุทรหลุดปากออกมาด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อแต่จำต้องเชื่อเพราะปิงยกเหตุผลมาอ้างอิงได้ถูกต้อง โดยเฉพาะเมื่อตอนกลางวันเห็นจะจะกับตามาแล้วในฤทธิ์ของเชือกกล้วยรัดคองูเหลือม แปลกที่สุดคุณเอาตำรานี้มาจากไหน ซากุเริ่มพูดและก็ถามปิงเป็นคำถามแรก ลุงผมเป็นพรานป่ามาก่อนเลยสอนเคล็ดวิธีให้ครับ เคล็ดวิธีแปลว่าอะไร เทคนิคครับ อ๋องั้นผมเข้าใจแล้วไหนขอดูเชือกกล้วยอีกทีสิ ปิงยื่นส่งเชือกกล้วยสีบมเก่าค่ำคร่าให้ซากุรับไปพิจารณาแล้วดมดูหลายครั้งแต่ไม่เอ่ยอะไรออกมา เป็นไงซากุ สินสมุทรถาม ผมว่าเชือกกล้วยนี้จะต้องมีสารหรือกลิ่นอะไรบางอย่างที่ทำให้งูเหลือมได้กลิ่นแล้วเกิดอาการทางชีววิทยาอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆคุณคิดแบบนั้นเหรอซากุใช่แล้วคุณ ผมเหรอยังคิดว่าปิงมันมีคาถาอาคมอยู่นะเนี่ยแต่เมื่อมันปฏิเสธว่าไม่มีผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาละเอาละเราพักผ่อนเอาแรงกันเถอะพรุ่งนี้เราจะต้องมีงานทำกันอีกเยอะผมเพลียเต็มทีละขอนอนก่อนแล้วนะปิงหรืออย่าให้ไฟดับล่ะ เขารับคำพร้อมทั้งลุกเดินออกไปนอกโพรงหินเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้ลุกตลอดเวลา ปิงนั่งชันเข่าหันหน้าเข้าหากองไฟแต่ใจล่องลอยกลับไปยังเหมืองแร่และรติบดี คุณอ้อคงไปหลายวันเราคิดถึงที่สุดเลยและเป็นห่วงงานในเหมืองด้วยแต่คุณศิลป์สั่งให้เรามาด้วยแบบนี้ก็ต้องจำใจ ความคิดของเขาสะดุดหยุดลงเมื่อมิโอกะเดินเข้ามาเงียบๆนั่งลงอย่างด้านขวามือของเขาโดยมีก้อนหินขนาดเท่าหัวเข่าผู้ใหญ่รองรับ ใบหน้าสาวญี่ปุ่นแม้จะสวยแต่ก็มีร่องรอยอาการตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ปางตายเมื่อกลางวันไม่เหือดหายไปเสียทีเดียว ฉันยังไม่ได้ขอบคุณเลยแม้แต่คำเดียวขอถือโอกาสขอบคุณที่ช่วยชีวิตค่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับเรามาด้วยกันก็ต้องช่วยกันผมเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ว่าแต่คุณโอกะแข็งแรงขึ้นบ้างหรือยังดูหน้าตายังซีดเสียวอยู่นะ ดาร่างกายไม่เท่าไหร่หรอกพักผ่อนหลับนอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็หายยิ่งคุณนำน้ำผึ้งสดมาให้ดื่มด้วยช่วยได้มากทีเดียวฉันเองก็มียาบำรุงร่างกายชนิดเฉียบพลันซึ่งคล้ายๆยากระตุ้นมาด้วยด้านร่างกายไม่มีปัญหาแต่ด้านจิตใจนี้สิ ทำไมหรือครับ ฉันเป็นผู้หญิงนะเปียงต้องใจเสียไปอีกนานทีเดียว ศิลป์ก็ไม่เคยคิดจะปลอบหรือให้พลังใจกับฉันเลย อ๋อ เขายิ้มนิดนึงคุณศิลป์เองก็กลัวลนลานไปเหมือนกันคงจะปลอบโยนไม่ได้หรอกหรือให้พลังใจไม่ได้หรอกครับแต่เอาเถอะผมจะช่วย ช่วยยังไงหล่อนถามขึ้นทันทีฟังนะครับมีนิทานพื้นเมืองทางเหนือของเมืองไทยก็คือที่นี่แหละกล่าวคือมีผัวเมียคู่หนึ่งซึ่งยากจนมากมีอยู่วันหนึ่งไปทำความดีในป่าจนเทพธิดาให้พรว่าพวกเจ้าจงเปล่งวาจาจะเอาอะไรก็ได้แต่ได้เพียง3 ครั้งแค่นั้นผัวเมียทั้งสองดีใจมากรีบกลับมาบ้านและก็หันหน้าเข้าหากันทันทีเพื่อตกลงว่าจะขออะไรใน3สิ่งที่เทพธิดาแห่งพงไพรให้ คุณทายสิครับว่าสองผัวเมียซึ่งยากจนมากจะขออะไร ก็ต้องเงินทองสิ มีโอกาสรีบตอบเพราะเข้าใจภาษาไทยได้ดีแน่นอนครับสองผัวเมียจะต้องขอเงินขอทองแต่ว่าผมจะบอกอะไรให้อย่างสองผัวเมียที่ว่าเนี่ยไม่ค่อยจะลงรอยกันนักเมียจะเอาแก้วแหวนเงินทองผัวก็บอกจะเอาบ้านเอาช่องห้องหอก็เกิดการทุ่มเถียงกันขึ้นในที่สุดผู้เป็นผัวโมโหจึงหลุดปากไปว่าแบบนี้ก็เอาลึงเท่านั้นละสิฉับพลันปรากฏว่าลึงงอกออกมาเต็มเนื้อเต็มตัวผู้เป็นผัวไปหมดนับสิบสิบอัน มิโอกะหัวรอกคิกแย่เลยแล้วชายคนนั้นถามยังไง ทำไงได้ล่ะครับก็ต้องขอพรครั้งที่สองเพื่อเอาลึงจำนวนมากมายเหล่านั้นให้หายไปที่ไหนได้ของตัวเองก็หายไปด้วยชายคนนั้นตกใจใหญ่เลยคุณ คราวนี้สาวญี่ปุ่นปล่อยกากออกมาแย่ที่สุดเลยแล้วชายคนนั้นทำไงในเมื่อของรักของหวงของตัวเองหายไปด้วยแบบนั้น ก็ต้องขอพรครั้งสุดท้ายให้ของรักของหวงตัวเองกลับคืนมาสิครับสรุปแล้วสองผัวเมียไม่ได้อะไรสักอย่าง นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเราต้องปลองดองกันครับ หล่อนยิ้มอยู่ตลอดเวลาคนนี้ช้างเอาอะไรไม่รู้มาพูดแต่ก็ดีนะทำให้ฉันได้รู้ว่าการปลองดองเป็นสิ่งสำคัญ แล้วคุณดีขึ้นบ้างไหมด้านจิตใจคะได้หัวเราะบ้างรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยคุณนี่เก่งมากเขาเรียกอะไรนะ จิตวิทยาครับนั่นแหละนั่นแหละแล้วเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะเปียงบายบาย มีโอกาสจากไปอย่างสดชื่นผิดกับตอนมาที่มีสีหน้าคล้ายจะร้องไห้ สินสมุทรสากุและมิโอกะต่างก็ลุกขึ้นสำรวจพื้นที่ตั้งแต่เช้าเพราะนอนหลับกันแต่หัววันมีเวลาพักผ่อนได้เต็มที่ ชินกับช้อยยืนดูเจ้านายเงียบๆไม่ห่างกันนัก ปิงนั้นพร้อมที่จะออกเดินทางนำถ้าได้รับสัญญาณจากสินสมุทร โอเคเรามาถูกทางตามแผนที่ทุกอย่างแล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะพวกเรา ทั้งสามเอ่ยพร้อมเพรียงกันและก็จับมือประสานกันแน่นแบบสามประสานบ่งบอกว่าทั้งสามคนนั้นมีความสำคัญเท่าๆกันไม่มีใครเป็นนายทุนแก่ใครหรือใครเป็นหัวหน้าใคร สองพี่น้องชินกับช้อยหันมาสบตากันทันทีเมื่อมีเสียงเฮอย่างประสบความสำเร็จจากเจ้านายทั้งสามซึ่งจับไม้จับมือกันอยู่วุ่นวายเพื่อแสดงความยินดีแก่กันและกัน ช้อยเอียงหน้ากระซิบพี่พวกเขามาถูกตามลายแทงแล้วใช่ไหมลักษณะแบบนี้ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เราวางแผนกันไว้ผลัดกันโตเว้ยแต่เราโตทีหลังดังกว่าแน่ๆแกเตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันช้อยถึงเวลาเราก็เจียนพวกมันได้ทันที หายห่วงหน้าพี่ผมน่ะพร้อมเสมอที่จะจัดการกับพวกมันแต่ว่า แกชักขยาดไอ้ปิงสิ ไม่ถึงกับขยาดหรอกแต่ไอ้หอกนี่มันมีอะไรในตัวที่เรามองข้ามไม่ได้นะพี่มันไม่ชอบคุยโม้ด้วยเราเลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรดีบ้างแบบที่เขาเรียกว่าคมในฝักไงพี่ เฮ้ยฉันไม่สนแล้ววะใครไวกว่าคนนั้นก็รอดช้ากว่าตายโหงไปเลยแต่คนอย่างไอ้ปิงจะมีอะไรวะบ้านนอกชัดๆไม่ทันกินพวกเราหรอก พี่เจ้านายสั่งให้ไอ้ปิงมาเดินทางแล้ว ทั้งสองจึงหยุดการสนทนาไว้ตั้งแต่บัดนั้นและขยับเป้หลังใหญ่โตหนักอึ้งตามคณะสำรวจ การสนทนาอันมีความในของสองพี่น้องก็สิ้นสุดลงตั้งแต่เวลานั้น2 ชั่วโมงต่อมาทั้งหมดก็แทบมองไม่เห็นสิ่งใดทั้งสิ้นแหงนหน้าขึ้นไปเห็นแต่ยอดไม้มองรอบทิศเห็นแต่ต้นไม้ขนาด 7-8 คนโอบแทบทั้งสิ้นกิ่งก้านสาขาแผ่บดบังท้องฟ้าและแสงอาทิตย์จนหมดราวกับอยู่คนละโลกก็ไม่ปาน เฮ้ยปิงหยุดเดี๋ยว สินสมุทรเรียก เขารีบเดินย้อนกลับมาพร้อมกับถามมีอะไรเหลือคุณศิลป์บริเวณนี้พักไม่ได้นะครับอ้วไม่ได้ให้พักแต่อ้วอยากทราบว่าที่เรายืนอยู่เนี่ยมันที่ไหนกันและดอยปิ่นแก้วหายไปไหนวะมองอะไรไม่เห็นสักอย่างอยู่ทางโน้นครับเชิงดอยห่างจากที่นี่ราวๆ300 เมตรถ้าเดินตรงไปจะเจอหน้าผาใหญ่ครับนั่นคือเชิงดอยด้านตะวันออกของดอยปิ่นแก้วครับเฮ้ยงั้นก็เป๊ะเลย อะไรเหรอครับคุณศิลป์เปล่าเปล่าเอางี้หรือพาพวกเราเดินไปชนหน้าผาตีนดอยปิ่นแก้วด้านตะวันออกให้ได้เลยระยะทางแค่300 เมตรเท่านั้นใช่ไหมได้ครับแต่คุณศิลป์ต้องระวังหน่อยผมก็ยังไม่เคยเดินเข้าไปแต่ลุงผมบอกว่าจะมีห้วยขวางอยู่ผีเฮี้ยนมากครับเฮ้ยเฮ้ยมีผีมีสางด้วยเหรอ ผู้เป็นพี่เมียชักจะขนลุกขึ้นมา ลุงผมว่าแบบนั้นแต่ผมไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้อะไรทั้งนั้นแหละเดินตามผมมาก่อนแล้วกันครับ ปิงเดินตัดทำมุม90 องศากับเส้นทางที่เดินมาหยกหยกทั้งหมดจำต้องตามเขาหวดซ้ายไปขวาด้วยมีดเดินป่าคมกริบลูกซอง5 นัดสะพายขวางไว้ข้างหลังเมื่อเดินโดยไม่ใช่ทางเดินมาก่อนย่อมจะต้องผจญกับความรกชัดของหนามในทุกชนิด เมื่อบุกป่าทึบได้ระยะทางเพียง100 เมตรเศษเท่านั้นมีโอกาสต้องร้องยีตาเบิกกว้างตัวอะไรคล้ายเปงอ้อยเยอะแยะไปหมด ทากสินสมุทรโพล่งขึ้นเพราะเป็นลูกคนทำเหมืองแร่ย่อมรู้จักปลิงบกชนิดนี้ดีตาเหลือกไปอีกคนเพราะตัวเองก็โดนทากดีดใส่นับสิบตัวเต็มต้นคอแขนและมือไม้ไปหมด ชิบหายแล้วดงทากชินโพล่งขึ้นอีกคนเพราะเหลียวไปมองตามใบไม้เห็นเจ้าปลิงบกนับร้อยนับพันเต็มไปหมดคอยที่จะดีดตัวเข้าหาเหยื่อแล้วก็ดีดใส่จริงๆด้วย ช้อยเองก็หลุดปากเสียงดังแย่แล้วทากเข้าจมูกพี่ชินเอาออกให้ผมด้วยเร็วเฮ้ยแย่แล้วมันเข้าไปแล้วโอ้ยช่วยด้วยสองพี่น้องร้องลั่นญี่ปุ่นทั้งสองก็เอะอะโวยวายปัดตัวทากอยู่วุ่นวายสินชบุตรก็เช่นกันเพราะเจอทากดีดตัวเข้าใส่นับสิบสิบตัวกระเดิบเข้าไปในที่ลี้ลับและรูจมูกรูหูวุ่นวายไปหมดราวกับมันกระหายเลือดจัด ปิงรีบเดินย้อนกลับมาบอกเสียงรัวเร็วเอาน้ำยาฉุนนี่ทาที่ทวารทั้งเก้าก่อนครับก่อนที่มันจะเข้าไปเหม็นหน่อยแต่ก็ทนเอา ซาโกะไม่ฟังเสียงรีบยื่นมือไปล้วงจุ่มเอาน้ำยาฉุนซึ่งปิงละลายอย่างรวดเร็วเพราะเห็นแล้วว่าผ่านดงทากแต่ยังไม่ทันจะนำมาให้ทุกคนก็เจอเข้าเสียก่อน ญี่ปุ่นหุ่นล่ำสันรีบเอาทาบริเวณรูจมูกปากหูขอบตาทั้งสองแล้วไม่สนอะไรทั้งสิ้นเปลื้องกางเกงออกเอามือจุ่มลงกระบอกไม้ไผ่ที่ปิงยื่นมาให้แล้วก็ทาที่ก้นกับเครื่องเยี่ยวเนื่องจากเป็นญี่ปุ่นที่หัวไวที่สุด สินสมุทรทำตามอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน คุณโอกะเร็วสิครับไม่เช่นนั้นมันจะเข้าทางนั้นจะลำบากหวายน่ากลัวที่สุดเลยเท่านั้นเองหญิงสาวชาวอาทิตย์อุทัยก็เปลื้องหมดเช่นเดียวกับซาโกะและสินสมุทรเป้าหมายสำคัญอยู่ที่ช่องลี้ลับทั้งสองหล่อนรีบจุ่มมือทาบริเวณนั้นซึ่งไม่มีใครมองใครเพราะต้องปัดป้องทากที่กระเดิบเข้าส่วนลึกแต่พอมันได้กลิ่นน้ำยาฉุนเข้มข้นเท่านั้นมันจะร่วงลงทันทีราวกับเจอยาพิษ เหม็นชิบหายเลยสินสมุทรระเบิดเสียงออกมาพร้อมทำท่าจะอ้วก คุณสินที่เหลือรีบทาตามเนื้อตามตัวด้วยไม่อย่างนั้นมันจะกัดกินเลือดแผลจะอักเสบนะครับฮะ ปิงบอกเช่นนั้นทั้งสามจึงจัดการทาทันทีจนเหม็นหึงฉุนเกิกไปทั่วบริเวณ ชินลากแขนช้อยเข้ามาไอ้ปิงถ้าเขารู้จมูกไอ้ช้อยไปตัวหนึ่งแล้วฉันดึงไว้ไม่ทันแกช่วยทีโว้ย